WUH Care Application เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานมากขึ้น เพื่อง่ายและสะดวกต่อการเข้ารับบริการ ได้แก่ การแจ้งเตือนสถานะรับบริการ การแจ้งเตือนนัดผ่าน Line และการลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่ ฟังก์ชันแรก การแจ้งสถานะรับบริการ เมื่อท่านเข้าสู่หน้าหลักของระบบแล้ว จะมีปุ่มสถานะการเข้ารับบริการล่าสุดของท่าน สำหรับฟังก์ชันต่อไปคือ การแจ้งเตือนนัดผ่าน Line โดยให้ผู้รับบริการเข้าไปที่ Line walailak Hospital ของโรงพยาบาล กดปุ่ม WUH Care กดรายการนัดของฉัน ซึ่งจะแสดงสถานะการนัดหมายของท่าน นอกจากนี้ แอปพลิเคชันยังมีรายการแจ้งเตือนอัตโนมัติผ่าน Line ไม่ว่าจะเป็น มีการนัด มีการเลื่อนนัด มีการยกเลิกนัด และแจ้งเตือนการนัดของท่าน และสำหรับฟังก์ชันสุดท้ายใหม่ล่าสุด คือการลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่ กดลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่ จากนั้นกรอกรายละเอียดในช่องว่าง เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อย ให้กดลงทะเบียน เพียงเท่านี้ ข้อมูลของท่านจะถูกบันทึกในระบบของโรงพยาบาลค่ะ